สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำค่ะสาวสีเมืองเลยค่ะ
ครับผม อ่า บ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
อ่าวันนี้ก็ขออนุญาตมาอัปเดตนะคะ
ครับผม
งานของน้องหล่าลำละครละกันค่ะ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือกระแสน้องหล่าลำละครก็คือแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะพี่น้องก็ตั้งตารอเนาะ
อ่า
ว่าน้องหล่าลำละครนะคะจะได้เริ่มแสดงเมื่อไหร่หรือมีผลงานเมื่อไหร่นะคะ
ครับ
เพราะเพลงก็แต่งเสร็จแล้ว
ครับ ครับผม
ใส่ไกด์เพลงแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเป็นวันที่น้องหล่าต้องเรียกว่างานแรกเนาะ
ครับ
สำหรับงานนี้ก็คือถ่าย เอ็ม วี นะคะของแม่พรพิรดีนะคะเพลงชื่อว่าอะไรนะคะเป่าโจ
อืม โอ้เพลงบัวป๋าจักเทือ
อ่าก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของแม่พรพิรดีนะคะ
อืม ครับผม
แล้วก็น้องหล่าลำละครก็คืออย่างอย่างน้องหล่าเนี่ยก็คือไปที่ไหนก็คนก็ให้ความสนใจกันเยอะเพราะว่าช่วงนี้ค่ะคือแฟนคลับเริ่ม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 เยอะขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็เราจะได้เห็นศิลปินนะคะในวงของเพชรลำเพลินเนี่ยมากหน้าหลายตาเหลือเกินบ่าวโจ้และมีแต่หน้าตาดีเสียงดีๆทั้งนั้น
อืม ครับ อืม
เพชรลำเพลินก็คือต้องเรียกว่าหมอลำคุณภาพอีกวงหนึ่งเหมือนกันเนาะส่วนสำหรับน้องหล่าก็เราได้ทำข่าวน้องหล่าไปนะคะน้องหล่าก็น่ารักเนาะบ่าวโจ้เนาะเข้ามาคอมเมนต์ของช่องเราด้วยนะคะโดย
ครับผม อืม ครับผม
นำช่องของน้องหล่าลำละครนั่นแหละเข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณนะคะอันนี้พี่ก็คือทำข่าวเนี่ยเราเป็นสื่อข่าวอยู่แล้วเนาะบ่าวโจ้เนาะเราก็จะนำเสนอข่าวศิลปินทุกคนเลยถ้าใครที่ติดตาม
ครับ ศิลปินหมอลำใช
ใช่ศิลปินหมอลำทุกคนเลยถ้าใครติดตามช่องเราดีๆจะทราบว่าเราก็เชียร์ทุกคนนะคะพี่น้องและอีกอย่างใครที่ยังเป็นกระแสหรือเป็นข่าวอยู่ในช่วงนี้เราก็จะนำหยิบยกเรื่องของราวของเขาเข้ามาในแต่ละวันเพราะคำว่าข่าวค่ะพี่น้องมันก็คือสื่อสื่อแล้วก็สื่อเนี่ยต้องกระแสรายวันด้วยนะบอกโจ้นะ
่ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ภาพบรรยากาศเป็นไงยังคะถ่าย
อ่าบรรยากาศนี้นะครับ
เอ็มวี
ทีมนักแสดงถ่าย เอ็ม วี นะครับผมบอกป๋าจักเถื่อเนาะ อยู่ที่หน้าเพจของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเขาได้โพสต์ไว้ล่าสุดนี้หนึ่งชั่วโมงที่แล้วเองดู
ค่ะ เพชรเพลินค่ะ อืมแต่ถ้าอยากดูเป็นคลิปการเบื้องหลังการถ่ายทำก็ดูที่ช่อง
ดูนะ อื ม
YouTube เพชรลำเพลินได้นะพี่น้องเนาะ
โอ้ ศิลปินในวงเยอะแยะเลยนะ
ค่ะ
ที่ร่วมถ่าย เอ็ม วีด้วย
ใช่มีหลายคนนะคะ
มีหลายคนมากครับ
หนึ่งในนั้นก็เป็นน้องหล่าลำละครนะคะแล้วก็เชื่อว่าเพลงนี้ของแม่พรพิรดีนะคะก็ต้องเอ่อแฟนคลับ
อืม
เอฟ ซี ก็ต้องติดตามเยอะดูเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม พระเอก เอ็ม วี
อืมบอโจรู้จักหรือเปล่าล่ะแต่ไม่เป็นไรนะฉันชอบทอง
อ่า
ฉันชอบทองคนหล่อในแบบในแบบตัวเองเนาะจริงๆพี่น้องการที่ใครจะเป็นพระเอกนางเอกเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตานะบอกโจช่วงนี้ก็คืออยู่ที่ความสามารถจริงๆแล้วก็
<laughs> ครับ ครับผม นักแสดง เอ็มวี แหมแต่ละคนแน่นี่นี่เปียรัชดานี่สวยสวยเด็ดเป็นแสดงเป็นเมียหลวง
ก็บอกว่าของเพชรลำเพลินเออ แล้วก็อีกคน อ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นไม่แสดง
อืม
เอ็ม วี แต่ว่าเนี่ยมิมี่ฉันชอบมิมี่มากเลย
นี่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  เปิดตัวนักแสดง เอ็ม วี นี่มีมี่นี่
อ่ามิมี่เออมิมี่ก็อยู่ในเอ็ม
คณิษฐานี่
วี อ
อื
ื
ม
มอ่ะให้คุณภาพให้ท่านผู้ชมดู
มาฟาดบทบาทกับเป็ดน้อยบาสั้น อยู่ใน
อ่า
เอ็ม วี นะ สวยสวยเนาะ สวยมาก
อ่า แสดงว่าน้องเป็ดน้อยเราเป็นนางเอกเป็นเป็นเขาต้องเรียก้ว่ามันจะเป็นนางเอกไม่ได้
ไม่รู เออ
เพราะว่าในเนี้ยมันมีนางเอกหลายคนก็แสดงว่า
ใช่ไหมทุกคนเป็นนางเอกหมดเลยทุกคนเป็นนางเอกหมด
อ่า อ่าทุกคนเป็นนางเอกหมดเลยอ่า แต่ว่ามาฟาดฟันบทกันเท่านั้นแหละ
ครับ
ก็คำว่าเพลงว่าบปะจากเถื่อก็แสดงว่ารอเขาปะผัวหรือเปล่าเออรอเขาปะเมียเออรอเขาปะเมียพี่น้อง
อ๋อ คือยังไงก็ช่างเถอะว่าดูเขาเปิดตัวนักแสดง เอ็ม วี มาขนาดนี้แล้วก็โอ้โหต้องเป็นเพลงที่
ค่ะ น่าดูนะ
ต้องเป็นเพลงที่สนุกน่าดูแน่ๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ก็สำเพลงสำหรับแม่พรอ่ะ
เป็นเพลงของราชินีลำเพลินแล้วเนี่ยแม่พร
เออ
ภิรดีเนี่ยจะต้องเป็นเพลงที่ขับร้องออกมาได้สุดยอดแล้วก็ไพเราะมากๆแล้วทางฝั่งทางหมอลำเพชรลำเพลินก็ตั้งใจทำผลงานนี้ออกมาดีมากแล้วยิ่งมาได้กระแสของน้องล่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ยิ่งได้แบบเพิ่งเข้ามาอยู่ในวงเองแต่ได้เข้ามาร่วมแสดง
ค่ะ
เอ็ม วี แล้วด้วยนะอืม
ค่ะ
ต้องน่าจับตามองเอาอีกอย่างหนึงคือน่าจับตามองคือจับตามองความสามารถของล่าเนี่ยถ้างานนี้เป็นงานแรกแล้วทีนี้เราจะ
ค่ะ ทำออกมาได้ดี
เออจะทำออกมาได้ดีไหมเพราะว่าแฟนคลับก็ต่างลุ้นอยู่ว่าน้องจะเป็นยังไงในด้านการแสดงน้ำเสียงจะเป็นยังไงน้ำเสียงฟังจริงๆจะเป็นยังไงแต่เราก็เคยฟังตอนน้องออดิชั่นแล้วก็
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เสียงเพราะแต่ถ้าเชื่อว่าถ้าแม่พรแล้วเนี่ยนำไปเจรไนแล้วนำไปฝึกฝนไปแบบฝึกสอนฝึกร้องฝึกรำแล้วเนี่ยจะต้องเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถมีคุณภาพแน่นอนอืม
ค่ะ อืม ค่ะแล้วก็อีกอย่างนะคะพี่น้องเราก็ได้เห็นคอมเมนต์ค่ะของแฟนคลับ
ครับ ครับผม
เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าคือจากที่แต่ก่อนไม่เคยดูเพชรลำเพลินนะคะเราไม่เคยรู้จักเลยว่าเพชรลำเพลินคืออะไรแต่ว่าพอติดตามน้องล่าลำละครปั๊บเรามารู้จักวงเพชรลำเพลินแต่ที่จริงเพชรลำเพลินนะมีกระแสอยู่แล้วแต่แต่บางคนน่ะบางโจ้ยคืออย่างเขาเพิ่งเริ่มดูหมอลำเขาก็อาจจะยัง่ไม่รู้แต่สำหรับเราเรารู้จักอยู่แล้วเพราะว่าเราเราดูอยู่ในหมอลำอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะพี่น้องก็ต้องเรียกได้ว่ากระแสนี้ก็คือเป็นกระแสที่ดี
ครับ อ๋อ มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ครับ ใช่ใช อืม ครับ ครับผม
อ่ะเราเรียกมันว่าสัญญาณที่ดีแล้วกันเนาะ
เป็นสัญญาณที่ดีเชื่อว่าฤดูกาลหน้าเพชรลำเพลินจะต้องมาแน่นอนปังแน่นอ่น
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
อืมแล้วดูจากช่อง YouTube สิช่อง YouTube เอยเพจเอยของเพชรลำเพลินช่วงนี้กำลังเป็นกระแสเลยคลิปไหนๆล่าล่าสุดหลังๆเนาะมียอดวิวชมเยอะมากผ่านทาง YouTube ผ่านทางเพจอย่างนี้นะครับผม
อ่า ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า
อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับงานวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับคำหลาล่ำละครประทะบอส จี เทค เหรอ
ค่ะเป็นอ่าศิลปินใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสังกัดนะคะแล้วแต่ไม่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะคุณบอสจีเทคนะคะค่ะ
ครับผม อ๋อ ครับห้ามพลาดนะครับผมเป็นเหมือนเป็นงานเปิดตัวน้องล่าด้วย
เปิดตัวของน้องล่าลำละครด้วยค่ะพี่น้อง
ครับผมมีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดสามารถเข้าไปที่หน้าเพจของหมอลำเพชรลำเพลินได้เลยเนาะก็จะมีลิงก์ให้เข้าบัตรราคาเก้าสิบเก้า
ค่ะ ใช่ ราคาเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
บาทนะครับอืมเราก็อยากดูเหมือนกัน
อยากดูเหมือนกัน
เรายังไม่เคยดูไลฟ์สดกลุ่มปิดของเพชรลำเพลินเอางี้ยังไม่เคยมีโอกาสได้ดู
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
อ่า
นั่นแหละเราก็
ก็มารอดูกันเราให้กำลังใจด้วยแหละให้ให้กำลังใจทั้งน้องเป็ดน้อยล่าลำละครแล้วก็ให้กำลังใจทั้งแม่พรพิรดีให้กำลังใจทีมงานของ
ค่ะ ค่ะ น้องมิมี่อ่าด้วยนะเราชอบน้องมิมี่
อ่าแล้วก็ทีมงานของหมอลำเพชรลำเพลินทั้งหมดเลย
ค่ะ
เธอชอบมีมี่เหรอเราชอบเราชอบเปียรัชดา
เราชอบ ใช่ เราชอบหมดทุกคนแต่ว่ามิมี่ก็โดดเด่นแต่ว่า
มีมี่สวยเนาะสวยเนาะ
หลักๆเราก็ชอบล่าลำละคร
คือชอบชอบ
อ่าชอบทุกคนอ่ะ
ชอบชอบทรงผมอ่ะ
ชอบฉันชอบมาก
ชอบทรงผมมีมี่อ่ะ
พอไม่เปิดมารูปเนี้ยฉันตกใจนึกว่าใช่เพจเพชรลำเพลินหรือเปล่าหรือว่าดาราเออ
เออชอบอ่ะ เออ เรานึกว่าดาราเอาจริงๆเรานึกว่าดารา
เราก็นึกว่าดาราสวยๆชอบมากเนาะอืมเราก็อยาก
สวยสวยชอบชอบลุคนี้มาก อืม คือชอบคนตัดผมสั้น
เออเราดูด้วยกันไหมล่ะไลฟ์สดกลุ่มปิด
มาสิ
อ่าใช่ไหม
อ่า
อ่าเดี๋ยวมาดูไลฟ์สดกลุ่มปิด
วันที่ยี่สิบเก้าเนาะ
ค่ะถ้าไม่ได้ดูด้วยกันก็แยกแยกกันดูแต่ว่าไปคอมเมนต์กันในคอมเมนต์กันในไลฟ์สดแล้วกันเนาะโอเคค่ะ
<laughs> ครับ อ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาฝากผลงานของน้องล่าลำละครนะคะเป็นผลงานแรกเบื้องหลังก็สามารถไปชมได้ที่ช่อง
ครับผม อืม
YouTube นะคะเพชรลำเพลินได้แล้วก็สำหรับ
ครับ
เอ็ม วี รอฟังจากแม่พร ภิรดีอีกแล้วกันว่าจะปล่อยวันไหนนะคะแล้วก็ไปดู
อืม
เอ็ม วี กันเยอะๆแล้วกันค่ะเพราะว่าสำหรับผลงานนี้ของแม่พร ภิรดีก็เป็นผลงานเพลงล่าสุดบปาจากเถื่อนะคะแล้วก็น้องล่าลำละครก็ต้องเรียกว่าเป็นผลงานแรกที่ได้แสดง
ครับผม
เอ็ม วี แล้วก็ได้ได้ทำงานอะว่าอย่างนั้นเถอะได้ทำงานเนาะแล้วเราก็
ครับ อ่า
ติดตามน้องล่าลำละครอยู่แล้วสำหรับแฟนคลับที่ติดตามน้องล่าก็อยากให้เข้าไปชมกันเยอะๆแล้วกันค่ะเพราะว่า
ครับ
งานนี้บอกว่าคือแค่ เอ็ม วี ดูศิลปินแต่ละคนน่ะก็คือคือดูแล้วมันมีแต่คนมากความสามารถหน้าตาดีอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เพลงเนี้ยนะคะดังๆปังๆไปเลยค่ะ
ครับ ว่าก็ว่าไปสาวสี
นะ
ผู้ติดตามช่องเพชรลำเพลินเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนะในช่วงเนี้ยเพ่ราะเป็นกระแสมากอืมสามารถเข้าไปติดตามได้เลยนะครับผมที่ทางช่อง
เพิ่มขึ้น ค่ะใช ใช่ค่ะ
YouTube หมอลำเพชรลำเพลินนะครับ
ไม่ได้ขึ้นแต่ช่องนี้นะคะแต่ขึ้นช่องผู้บริหารด้วยก็คือช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดค่ะ
อืม โอ้ ครับผม
ผู้ใหญ่มานพชัยนะคะก็เป็นผู้บริหารของเพชรลำเพลินค่ะพี่น้อง
ครับผม
ตอนนี้ใช่
อ๋อนี่ไงก็ฝากฝากช่องเนาะ
ค่ะ
ฝากช่องของ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดด้วยนะครับนี่นะครับผมเข้าไปติดตามได้เลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ยอดคนดูเพิ่มขึ้นเหมือนกันยอดติดตามค่ะ
อื มใช่ใช่ใช่อ้าวของน้องคำล่าล่ะ
น้องกำลังลำละคร
ยังใช้ช่องเดิมเหรอคำ
ค่ะยังใช้อยู่ค่ะอย่างที่มาคอมเมนต์เรานะคะ
ล่าเนาะล่าลำละคร ล่า ลำละคร Official นี่นะ
ค่ะ
อืม
ใช่
โอ้คนติดตามเพิ่มขึ้นอยู่นะ
เพิ่มขึ้นค่ะ
นี่นะครับอันนี้ของน้องใช้คำว่าล่าลำละคร
ลาลำละคร
Official นะครับ
ค่ะ
อ่าฝากด้วยเนาะไปวันนี้เราสองคนก็แวะมาอัปเดตผลงานล่าสุดของหมอลำเพชรลำเพลินให้ฟังกันนะครับ
ค่ะ ทำ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้
สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ